สวัสดีนะครับ ผมตงนะครับแอดมินแฟนเพจติวหุ้นนะครับวิดีโอชุดนี้จะเป็นวิดีโอวิเคราะห์นะครับ ภาพรวมการนับคลื่นตัวอย่างการนับคลื่นของดัชนี Set Index นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 เดือน 7 ปี 59 นะครับวิดีโอชุดนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอที่บันทึกการนับคลื่น Elliott Wave ครั้งที่ 4 นะ ครั้งที่ 4 แต่หัวข้อที่จะเขียนในวิดีโอเนี่ยจะเป็นครั้งที่ 3 นะครับ เพราะว่ามี 1 วิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอวิเคราะห์การเทรดสดนะครับ แล้วก็บวกการนับคลื่นของเซตไปด้วยนะครับ ฉะนั้นหัวข้อในวิดีโอชุดนี้นะ จะเป็นการนับคลื่น Elliott ครั้งที่ 3 แต่การนับคลื่น Elliott ของ Set Index จริงๆ เรามีกันถึง 4 ครั้งนะครับ เนาะนะครับ สืบเนื่องมาจากวิดีโอชุดก่อนนะครับ ที่น่าจะวิเคราะห์ไปเดือนที่ 4 นะตามนี้ฮะประมาณวันที่ 24 เดือน 4 นะครับ ตอนนั้นวิเคราะห์ว่าตอนนี้น่าจะเป็นในส่วนของ Impulse ของคลื่นที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดย Impulse ของคลื่นที่ 5 เนี่ย sub wave ย่อยยังเคลื่อนที่ไม่ครบ 5 ยังเป็น 1 2 Impulse 3 เดี๋ยวต้องมีการปรับ correction ของคลื่นที่ 4 ณ ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมมีการวิเคราะห์ว่าคลื่นที่ 4 เนี่ยน่าจะมีการปรับลักษณะของ breakaway gap นะครับ โดยประมาณนะ 1,403 1,399 เนี่ยที่ผมบอกว่าประมาณ 1,400 ถ้วนนะแถวๆนั้นน่าจะเป็นลักษณะของแนวรับของราคาได้ โดยให้น้ำหนักว่า wave 4 น่าจะมีการปรับแบบซิกแซกนะครับ มีการทิ้งตัวมา rebound ขึ้นไปต้องไม่ถึง 61 ไม่เกิน 61.8% ของ A แล้วก็ต้องมีการวิ่งลงมาต่อนะครับ โดยต้องทำ new low ต่ำกว่า A และแนวขอบ gap ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของแนวรับได้นะครับ โดยให้เงื่อนไขว่าถ้าจะเป็นลักษณะของ correction ของคลื่นที่ 4 จริงขา C นะ การปรับลงมาต้องไม่ต่ำกว่า 1365 หรือตรงนี้จริงๆต้องเป็นฐาน 2 นะ 1375 2 แนวตรงนี้นะครับ วิดีโอชุดนี้น่าสนใจนะฮะ เพราะว่ามีสิ่งที่ผมวิเคราะห์ถูกต้อง และมีสิ่งที่ผมวิเคราะห์หน้าแตกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตามหลักของเหตุและผลให้ฟังนะฮะ ไปดูลักษณะของกราฟจริงเลยนะครับ อันนี้เป็นกราฟนะครับ ตอนที่เราวิเคราะห์ไว้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น impulse ของคลื่น 5 แต่ทั้งหมดนี้นะ แต่ยังไม่ครบ 5 นะครับ ตรงนี้จะเป็น 1 นะครับ A B C 2 3 ตัวนี้เป็น 4 ตัวนี้เป็น 5 นะครับ ของ 3 นะ ของ 3 นะครับ แล้วตัวนี้ต้องปรับ 4 ตอนนั้นวิเคราะห์ว่าแนวรับน่าจะอยู่ประมาณแถวๆเนี่ยฮะ เส้นสีเขียว 2 แนวนะครับ แต่ก่อนที่จะทิ้งลงมาตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของ A B C ลงแบบซิกแซกนะ ตัวนี้น่าจะเป็นขา A เดี๋ยว rebound B นะครับ B ต้องไม่เกิน 61.8% ของ A นะทั้งยวงนี้นะครับ เพื่อจะลง C มี new low ต่อ ฉะนั้นแนวรับก็อยู่ประมาณแถวขอบ gap นะครับ แต่การปรับลงมาห้ามต่ำกว่า 1375 หรือ 1365 นะครับ ถ้าต่ำกว่าผมจะให้น้ำหนักว่าตัวนี้เป็นคลื่น 5 จบไปแล้วไปดูเฉลยนะครับ ปรากฏว่าจากวิดีโอชุดนั้นนะครับ ราคาก็มีการทิ้งตัวลงมาใกล้ๆแนวขอบ gap นะครับ แล้วมีการดีดขึ้นในชุดนี้ดีดขึ้นนะครับ จะอยู่ประมาณ 61.8% พอดีเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วยังไงต่อ แล้วมี new low ลงมาตามที่วิเคราะห์ไว้เลยนะครับ ตรงแนวขอบ gap ตรงนี้ ณ จุดนั้นนะผมมองว่าตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะของ correction ของคลื่นที่ 4 ได้แล้วนะ เพื่อจะ shoot ขึ้นอีกรอบหนึ่งต้องมี new high สูงกว่า 1342 แต่ตรงนี้ยอมรับเลยว่าวิเคราะห์ผิดนะครับ วิเคราะห์ผิด สิ่งที่ผมวิเคราะห์ผิดนะครับ 1 degree of time ของ wave 2และ wave 4แตกต่างกันนะ แสดงว่ามันไม่น่าจะอยู่ในลักษณะของวงคลื่นเดียวกันนะครับ ปรากฏว่าราคามีการทิ้งตัวลงมาครับ ทิ้งตัวลงมาต่อเนื่องนะ แต่ก็ยังไม่ผิดกฎของการปรับ correction ของคลื่นที่ 4 ก็คือ 1375 และ 1365 นะครับ ตามที่วิเคราะห์ไว้ ราคาก็ปรับนะครับ ทิ้งตัวลงมา ต่ำสุดก็คือเกือบถึงจุด limit ที่ว่าทรงจะเสีย แล้วไงต่อ แล้วราคาก็มีการวิ่งขึ้นเลยนะครับ มี new high สูงเกินกว่าระดับราคา 1432 ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้เลยนะครับเนาะ ฉะนั้นสิ่งที่วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นลักษณะของการปรับของคลื่น 4 วิเคราะห์ถูก แต่ 4 ปรับลึกอันนี้วิเคราะห์ผิดนะครับเนาะไปดูลักษณะของทรงใหญ่นะ จริงๆแล้วมุมมองตรงนี้อาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้อมูลของกราฟให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมมากขึ้น ลักษณะของหลักฐานกราฟที่มีอยู่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดูตรงลักษณะของภาพใหญ่นิดนึงนะครับ ตรงนี้คือภาพใหญ่นะครับ ผมทำภาพไว้รอไว้แล้วนะฮะตรงนี้นะครับ ตอนนั้นที่วิเคราะห์มันอยู่แถวๆตรงนี้เนาะ ปรับขึ้นไปลงแล้วก็มี new high นะครับ สูงกว่าประมาณ 13 1432 1433 นะครับ ตรงนี้ตามที่วิเคราะห์ไปเลยนะว่าต้องมี new high สูงกว่านะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยมุมมองในการนับเนี่ยจะผิดเพราะว่าลักษณะของ degree of time ของ wave 4 4 ตรงเนี้ยมันจะเปรียบเทียบกับ 2 น้อยตรงเนี้ยมันไม่ถูกต้องละนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนว่า ตรงเนี้ยรูปแบบของคลื่น4จริงๆอ่ะยังปรับไม่จบหรอก ไอ้ที่ปรับยึกยือยึกยือแถวๆเนี้ยเลื้อยกันมายาวๆเกือบทรงจะเสียเนี่ย จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของ triangle นะครับ contracting triangle ประเภทของ limiting triangle นะครับ โดยที่คลื่น4เนี่ยปรับตัวแบบ triangle นะ ตรงนี้เป็น A B C D E นะครับ โดยที่คลื่น B เนี่ย rebound ตาม degree ตามเปอร์เซ็นต์ของตามทฤษฎีนะครับ คลื่น B สามารถมีความสูงได้นะเต็มที่ตั้งแต่ 125 75ถึง125%ของขา A นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ rebound ไป new high เนาะเกิน A นะครับ ฉะนั้นเนี่ยรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ BD เนี่ย BD สัมผัสกันนะครับ BD สัมผัสคือกฎของสามเหลี่ยมเนี่ยเขาห้ามมีการ touch point แบบพอดีกัน 5 จุดนะครับ แต่ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นกฎเหล็กนะครับ เพราะว่ารูปแบบของสามเหลี่ยมเป็นรูปแบบที่ไม่แน่นอนนะ บางทีการตี trend line เนี่ยมัน touch point กัน 5 จุดผมก็เคยเห็นนะครับ แต่ตรงนั้นมันอาจจะออกเป็นรูปแบบของcontracting ประเภท non limiting อ่ะที่อยู่ในรูปแบบของ non standard correction พวกนั้นจากการสังเกตของผมมันจะ touch point กันนะ 5 จุดนะครับ แต่นี้ตามทฤษฎีก่อน ตามทฤษฎีเขาบอกว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะไม่มีการ touch point พอดี 5 จุดนะครับ โดยจะมีเส้นอ้างอิงนะครับ ก็คือจะเป็นเส้นของ BD นะครับ BD เห็นไหมครับนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ A C trend line สัมผัสกันจุด E จะไม่มา touch trend line นะครับ จะไม่มาสัมผัสเนาะ อันนี้กลับไปอ่านทฤษฎี ทฤษฎีมีกำกับชัดเจนนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิด A กับ E สัมผัสกัน E เนี่ย C เนี่ยจะไม่มา touch trend line นะครับ ตรงนี้ผมก็มองว่าค่อนข้างตรงทฤษฎีนะครับ เพื่อจบลักษณะของ correction ของคลื่นที่ 4 นะครับ ตอนนั้นน่ะสิ่งที่ผมวิเคราะห์ผิดเลยนะ ผมวิเคราะห์ว่า wave 4 ต้องให้น้ำหนักเป็นซิกแซกอย่างเดียวอะตอนนั้นอะตรงเนี้ยต้องเข้าใจว่าตรงนี้เป็น 3ขอโทษฮะ4 sub wave ในนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าเราดูรูปแบบของคลื่น2นะคลื่น2ปรับเป็น A B C running flat นะครับ อันนี้เป็น 1 2 running flat โดยที่ B เป็น non standard correction เนาะ อธิบายไปแล้วนะครับ ในวิดีโอชุดก่อนหน้านะฮะ คลื่น2เนี่ยเป็นรูปแบบของ running flat นะครับ ฉะนั้นคลื่น4เนี่ยรูปแบบที่เป็นไปได้เลยนะ ตามทฤษฎีก็คือ triangle เป็นไปได้ zigzag เป็นไปได้ หรือ mono wave ก็เป็นไปได้ ซึ่งเดี๋ยวมีกรณีที่เป็น wave 4เป็น mono wave นะครับ โอเคเนาะ นะครับ เงื่อนไขกรณีชุดนี้นะครับ คือเงื่อนไขคือ wave 4จบไปแล้ว โดยปรับตัวในรูปแบบของ triangle และจบคลื่น 5 ไปแล้วนะครับ ชุดนี้ก็ขึ้นชุดของคลื่น 5 โดยคลื่น3ตัวนี้เป็นคลื่น3 extension นะ คลื่น 3 ขยาย มีความยาวเกิน 161.8% ของคลื่นที่ 1 นะครับ 3x นะ ฉะนั้นตามทฤษฎีเขาบอกว่าถ้าเป็นคลื่น 5 จริงเนี่ยนะครับ เป้าหมายตามทฤษฎี จะได้ประมาณ 38.2 นะ บวกลบนะ ของคลื่น 3 extension แล้วก็วัดจาก คลื่น 3 นะครับ A B C C จบตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ไว้จุดสิ้นสุดของ นี่ ปรากฏว่าขึ้น 5 ได้อยู่ประมาณ 50% นะครับ โดยประมาณนะนี่คือเป้าหมายตามทฤษฎีเขาได้ 38.2 แต่นี่นะ50 ก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะครับ เป้าหมายตามทฤษฎีเนี่ยมันจะไปถึง ได้จริงเนี่ยก็ต่อเมื่อองค์ประกอบของคลื่นย่อยภายในเนี่ยมันครบหรือไม่ครบหรือยังนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การ retest อะไรพวกเนี้ยอันนี้ซีเรียสนะครับ ต้องควรเป็นไปตามทฤษฎีนะครับ ว่าถ้าเกิดเกินเปอร์เซ็นต์ไปเท่าไหร่ จะเป็นรูปแบบของการปรับในรูปแบบไหน ตรงนี้ผมซีเรียสมากกว่าการหาเป้านะครับ ฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ คือ wave 4ปรับในรูปแบบของ triangle ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ shoot ขึ้นของคลื่น 5 นี่แสดงว่าจบแล้วนะ จบแล้วคลื่น 5 นะครับ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมาขาแรกเป็นขา A นะครับ ดูได้ไงได้จบเอาในเรื่องของทฤษฎีของ trend line นะครับ มาช่วย confirm ว่า ถ้า trend line 24 เนี่ยราคาหลุดแล้วนะครับ น่าจะเป็นการยืนยัน confirm ว่าเป็นการจบของ loop นั้นแล้วนะครับ แล้วก็ต้องตี trend line นะ 24 อยู่แถวไหน 2 อยู่นี่ 4 ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ลองตีดูนะครับ สามเหลี่ยมไม่เกี่ยวนะ อันนี้เส้นของสามเหลี่ยมเนี่ยฮะ มีราคาหลุด trend line มาช่วงที่ข่าวอังกฤษออกนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการ confirm ว่าน่าจะจบลักษณะของคลื่น 5 loop ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 5 1 ใหญ่เนี่ยตัวนี้จะเป็น 1 ใหญ่ นะครับ 1 ใหญ่ แล้วตัวนี้ก็จะปรับคลื่น2นะครับ โดยตัวนี้ ทิ้งตัวลงมาเป็น A นะครับ ตัวนี้เป็น A B C นะครับ B ก็จะมี A เล็ก B เล็ก C เล็กนะครับ เป็นรูปแบบของ A เล็กนะตรงนี้นะ A เล็ก B เล็ก C เล็กมี new low และ C มี new high เป็น irregular flat ในคลื่น B นะครับของ A นะครับตัวนี้เป็น zigzag โดยที่ใน B เป็นรูปแบบของ irregular flat โอเคไหม zigzag นะ A B C ลง zigzag เนี่ยเป็นขา A นะครับ rebound ขึ้นไปเป็นขา B เพื่อลงอะไรต่อลง C นะครับจุดที่น่าสังเกตอยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าตรงนี้เป็นจบ 1 ไปแล้ว 1 ใหญ่ นะตัวนี้ย่อ 2 ใหญ่ ถูกไหม ถ้ามันจะเป็น 2 ใหญ่ได้ตามกฎดีกรีก็คือ wave 2ต้องควรมีอัตราส่วนตามกฎดีกรีของ wave 1ถูกไหมฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นขึ้น 1 ใหญ่นี่นะจาก 1 2 3 4 5เนี่ยเป็น 1 ใหญ่ตัวนี้เป็น 1 ใหญ่ย่อ 2 ฉะนั้น 2 ควรย่อลงมาได้อัตราส่วนเท่าไหร่ 33.33% ของ wave 1นะแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันทำไม เราก็ลองวัดดู จุดเริ่มต้น ไปหาจุดสิ้นสุด 33.33% อยู่ที่ 1,376 โดยประมาณนะ 1,376 นะครับฉะนั้นถ้ามันจะเป็น wave 2จริงการย่อลงมาดีกรีเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ 1,300 เท่าไหร่นะตะกี้ผมวัดดู 33.33% กฎของดีกรีเนาะ ประมาณ 1374 นะ 1376 แถวๆนี้นะผมให้โดยประมาณนะครับ โดยลองสังเกตนะถ้าตรงนี้เป็นขึ้น 2 จริงนะตัวนี้เป็น 1 เนาะตัวนี้เป็น 2 ตัวนี้เป็น A B เห็นไหม B มี new high เกิน A แสดงว่าจะอยู่ในประเภทของ flat ละ ก็จะมีอะไรบ้าง strong B ถูกไหมประเภท strong B มีอะไร irregular flat irregular failure flat แล้วก็ running flat คำถามคือจะเป็นในรูปแบบไหน ถ้ามันเป็นรูปแบบของ irregular failure flat หรือ running flat 2 ตัวนี้นะขา C มันจะทำไม ขา C มันจะไม่มี new low ต่ำกว่าจุดสิ้นสุดของ A นั่นหมายความว่าถ้าเกิดขา C ลงมาไม่ต่ำกว่าจุดสิ้นสุดของ A การย่อลงมาถึงอัตราส่วนเศษ1ส่วน3หรือ 33.33% ในกฎดีกรีของ wave 2มันจะเป็นไปไม่ได้เลย นะครับฉะนั้นให้น้ำหนักอย่างเดียวเลยคือน่าจะเป็นรูปแบบของ irregular flat นั่นเองนะครับโดยตรงเนี้ยย่อลงมาทิ้งตรงนี้ตรงนี้เป็น A rebound ขึ้นไปเป็น B และขึ้น C ต้องย่อลงมาต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของ A ก็คือ 1394 ไม่พอนะต้องย่อลงมาถึงอะไรครับถึงกฎดีกรีของ wave 2อย่างน้อยนะ1374 ด้วยเพื่อจะจบ wave 2ตัวนี้ นะครับฉะนั้นเงื่อนไขคือ รูปแบบการ rebound ของขึ้น B ในรูปแบบของ irregular flat นะครับ B ต้องวิ่งห้ามเกินเท่าไหร่ กฎของ irregular flat 123.6% ของขึ้น A วัดขึ้นไป ปรากฏว่าขึ้น B ตัวเนี้ยไปอยู่ที่ประมาณ 123.6% แถว 1465 พอดีเลยแถวๆนี้ นะครับ โอเคไหม กรณีที่ 1 เอาใหม่นะครับกรณีที่ 1 คือ wave 4จบไปแล้ว คือตัวนี้ปรับด้วยแบบของ triangle และ shoot ขึ้นของคลื่น 5 จบของคลื่น 1 ใหญ่ไปแล้ว กำลังจะย่อของคลื่น 2 ใหญ่ใหญ่นะครับ คลื่น 2 ใหญ่เนี่ยปรับตัวในรูปแบบของ irregular flat โดย A ทิ้งตัวลงมา B rebound ตัวนี้จะต้องไม่เกิน 1436 นะต้องไม่เกินนะเดี๋ยวผมวัดสักครู่นึงนะขออีกรอบหนึ่ง 1465 นะ ประมาณ 1465 123.6%นะครับ เพื่ออะไร เพื่อขึ้น B แล้วลงขึ้นอะไรต่อ ลงขึ้น C ในจังหวะขึ้น C เดี๋ยวผมเปลี่ยน 1465 ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ 63 นะ 1465 ฉะนั้นราคาต้องไม่ควรเกินนะครับ 1465 โดยประมาณนะ ถ้านี้เป็นขึ้น B นะครับ แล้วขึ้น C ที่เกิดขึ้นต้องลงนะครับ ต้องมี new low เนี่ยอย่างน้อย 1393 เพื่อจะเป็น irregular flat แต่จะเป็น irregular flat ได้ไม่เพียงพอนะครับ ต้องเป็นลักษณะของขึ้น 2 ในกฎของดีกรีของขึ้น 1 ด้วย คือต้องลงมาอย่างน้อย 1374 1376 ด้วย โอเคนะ นี่คือกรณีที่ 1 คือ wave 5 จบไปแล้ว ปรับขึ้น 2 ในรูปแบบ irregular flat นั่นเอง โอเคไหมครับ นี่คือกรณีที่ 1 นะครับ โดยที่กรณีเนี่ยจะค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าราคาจะเป็นรูปแบบของ irregular flat ของ wave 2 จริงก็คือราคาควรจะ หลุด แนวรับจะอยู่แถวๆนี้นะครับ 1 1437 1437 1430 แถวๆนี้นะ ถ้าราคาหลุดประมาณ 2 แนวเนี้ย1437 1430 เนี่ย ผมก็ให้น้ำหนักว่ารูปแบบของ irregular flat ของ wave 2 ตรงนี้น่าจะเกิด แสดงว่า wave 5 จบไปแล้ว นะครับ แต่ถ้าราคาเป็นไง ทดสอบเป็น breakaway gap แถวนี้วิ่งขึ้นไปเกิน 1465 แสดงว่ามันทำให้ขึ้น B เกินอะไรครับ เกิน 161จุดเกิน 123.6%ของ A ขึ้นไป แสดงว่ามันจะไม่ใช่อะไร irregular flat ละ ฉะนั้นกรณีที่ 1 นี้ต้องตัดทิ้งหมดเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร wave 5 ยังไม่จบนะ ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำภาพแป๊บหนึ่งนะ ว่า wave 5 ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมหยุดอัดวิดีโอสักครู่นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของคลื่น5นะครับ นะครับ กรณีที่2นะ กรณีที่2นะครับสืบเนื่องมาจากกรณีที่ 1 ก่อนนะครับ กรณีที่ 1 จะผิดก็ต่อเมื่อ นี่นะครับ ไอตรงคลื่น B ตรงนี้นะครับ ราคาวิ่งเกิน 1465 นะ ตรงนี้ไม่ใช่ 63 นะครับ 1465 ก็คือ 123.6% ของคลื่น A นะครับ 123.6%ของคลื่น A นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่รูปแบบของ irregular flat เนาะ นะครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ราคาวิ่งเกิน 13 1465 ตรงเนี้ยนะครับ ก็น่าจะไม่ใช่ irregular flat ละ แล้วก็ราคาต้องย่อลงมา ถึงแนว หลุดแนวประมาณแถวๆเนี้ย 1,400เท่าไหร่ที่ผมบอกไปอ่ะ จะมีแนวนี้กับ หัวตรงเนี้ย ถ้าหลุดลงมาก็น่าจะให้ลักษณะของ irregular flat ได้นะครับ เอาง่ายๆคือถ้าราคามันย่อลงเลยอ่ะ เออ ให้น้ำหนัก irregular flat ได้ แต่ถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เกิน 1465 แสดงว่าไม่น่าจะใช่ irregular flat ละ น่าจะใช้รูปแบบของนี้ฮะ เป็นรูปแบบของ rising wedge โดยที่ wave 5 ยังไม่จบนะ นี่คือกรณีที่ 2 นะครับ กรณีที่2น่ะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะครับขึ้น B ของกรณีที่1เนี่ยราคาเกิน 1465 นะครับ ขึ้นไป นะครับ นั่นหมายความว่า มันทำไม มันจะวิ่งขึ้นไปทำลักษณะของขา E นะ ขา E ในรูปแบบของ rising wedge ของคลื่น 5 โดยที่ wave 4เนี่ยจบตรงนี้ไปแล้วเป็นรูปแบบของ mono wave นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้น 5 5 ก็จะมี A B C D E นะครับ หรือบาง ในตำราเขาจะนับเป็น 1 2 3 4 5 ก็ได้นะครับ รูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบของ rising wedge นะครับ โดยที่ จะมีการบีบอัดเนาะ แต่รูปแบบตรงนี้จะไม่ค่อยเป็นการบีบอัดเท่าไหร่นะ ระวังเป็นรูปแบบของ non standard นะครับ อันนี้เอากรณี 2 หลักก่อน กรณี 2 ข้อหลักก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเมื่อไหร่ราคาเกิน รูปตรงนี้นะครับ 143 1465 เนี่ย จะให้น้ำหนักเป็นรูปแบบของ rising wedge ได้นะครับ โดยคลื่น 5 เนี่ย เป็น rising wedge นะนั่นหมายความว่า wave 5 เป็น terminal impulse wave ฉะนั้นเมื่อไหร่มีการจบของขา E ตัวเนี้ยนะครับ ที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยจบปุ๊บเนี่ยจะต้องมีการย้อนตัวลงมาต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของคลื่นที่ 1 เสมอ นั่นหมายความว่าก็จะต้องมีการต่ำกว่า 1352 อีก 1 ครั้งนะครับ เพื่อจะเป็นลักษณะของ correction ของ wave 2ละตัวนี้ เนาะฉะนั้นรูปแบบการปรับตัวรูปแบบไหนที่ปรับตัวค่อนข้างรุนแรง คือรูปแบบตัวการปรับ wave 5 rising wedge ก็คือกรณีที่ 2 นะครับ ตรงนี้จะปรับตัวค่อนข้างรุนแรงกว่าในกรณีที่ 1 นะครับ แตกต่างกันนะ กรณีที่ 2 กรณีที่ 1 มีเงื่อนไขชัดเจนนะครับ เป็นแบบไหนราคาเกินเท่าไหร่ถึงจะเป็นกรณีอะไร นะครับ กรณีราคาไม่เกินเท่าไหร่ ถึงจะเป็นรูปแบบกรณีไหนนะครับ โอเคนะครับ สรุปตัวนี้เรามี 2 กรณีหลักนะ คือกรณีที่ 1 คือ wave 4 จบไปแล้ว ปรับรูปแบบของสามเหลี่ยมขึ้น 5 ไปแล้วนะครับกำลังพักตัวในรูปแบบของ wave ที่ 2 irregular flat เงื่อนไขคือคลื่น B ตรงนี้ห้ามเกิน 1465 ถ้าราคาไม่เกินนะครับ มีการย่อลงมานะ และหลุดเพื่อทำขา C เนี่ยต้องมี new low ต่ำกว่า 1394 หรือนะครับต่ำกว่าและต้องมาอย่างน้อยตรงเส้นสีเหลืองนี่นะฮะอย่างน้อยนะ หรือต่ำกว่าก็ได้นะ เพื่อจะเป็นกฎเซต degree นะครับ of degree ของคลื่น2นะ ให้ได้เศษ1ส่วน3นะครับของ wave 1ที่ 1374 นะครับ นี่คือกรณีที่1นะครับ ก็คือ wave 4จบไปแล้ว ขึ้น wave 5จบไปแล้ว และกำลังปรับ wave 2ใหญ่ ตัวนี้เป็น 1 ใหญ่ ตัวนี้เป็น 2 ใหญ่นะครับ ก็จะมีการปรับในรูปแบบของ irregular flat นะครับ กรณีที่ 2 ก็คือถ้าเกิดขึ้น B เนี่ย ตัวนี้ราคาวิ่งขึ้นไปเกิน 1465 ตัดกรณีนี้ทิ้งได้เลยนะ นั่นหมายความว่า wave 5ยังไม่จบนะครับ อาจจะปรับตัวในรูปแบบของ rising wedge ก็ได้ ซึ่งกำลังทำขา E ถ้าวิ่งขึ้นไปปุ๊บจบขา E ปุ๊บ จะต้องมีการย้อนตัวลงมาต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของคลื่นที่ 1 เสมอ คือ 1352 หรือต่ำกว่านะ 1352 เนี่ยแถวเนี้ยต่ำกว่านะครับ เพราะว่า rising wedge ของคลื่น 5 เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของ terminal impulse wave นั่นเอง นี่คือกรณีที่ 2 นะครับ ส่วนกรณีถัดมานะครับ กรณีนี้จะเป็นรูปแบบของ non standard correction ละ แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ impulse นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เป็น wave 1ใหญ่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่เป็น wave 2ใหญ่ ไม่ใช่เป็น wave 3ใหญ่ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมทำภาพสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ ต่อไปเป็นกรณีที่ 3 นะ กรณีที่ 3 ก็คือผิดเงื่อนไขจากกรณีที่ 1 และกรณีที่ 2 นะครับ ผิดจากเงื่อนไขของกรณีที่ 1 ก็คือ กรณีที่ 1 ก็คือ อันนี้นะครับ กรณีที่ 1 ก็คือเงื่อนไขคือห้ามเกิน 14665 เนาะ ตรงนี้นะครับ ต้องแก้ไขเป็น 1465 นะครับ ปรากฏว่าตรงนี้เกิน 1465 สมมตินะ ฉะนั้นในกรณีที่1เนี่ย ถ้าเกิดเมื่อไหร่ราคาเกิน 1465 เนี่ย มันจะต้องย้อนกลับลงมาอย่างน้อย 1394 ถูกไหมครับ เพื่อทำลักษณะของ irregular flat และอย่างน้อย 1374 1376 เนี่ย เพื่อจะทำลักษณะของ wave 2 degree ของ wave 1 นะครับ เนาะ แต่ปรากฏว่ามันทำเกินก็จริง เกินขึ้นไป ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วไงต่อ แต่มันย่อลงมาทำไมครับ ไม่ได้หลุดตรงนี้นะครับ หรือย่อลงมาไม่ได้ถึงอัตราส่วนดีกรีของ wave 1 ก็คือที่ราคาเท่าไหร่ 1374 1376 อย่างนี้ แสดงว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ตัวนี้กลายเป็น A ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรฮะ เป็น B แล้วก็กลายเป็น C ในรูปแบบของ strong B ละ แต่ไม่ใช่ wave 2แต่ไม่ใช่ wave 2นั่นหมายความว่าขึ้น 1 ขึ้น 2 ขึ้น 3 ขึ้น 4 ขึ้น 5 ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไปขึ้น 1 ใหญ่นะ เป็นคลื่นอะไร ขึ้น A ใหญ่ แล้วตรงนี้เป็นรูปแบบของ B ใหญ่เพื่อขึ้น C ใหญ่ โอเคไหมนะครับคำถามแล้วมาแตกต่างกันยังไง ระหว่าง 1 2 3 4 5 กับตัวนี้เป็น A B ใหญ่แล้วไป C ใหญ่เดี๋ยวผมเปิดภาพไปดูนะครับ นี่ฮะย้อนกลับไปวิดีโอที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ตั้งแต่วิดีโอแรกเลยนะวิเคราะห์เซตน่าจะประมาณวันที่ 3 เดือน 4 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ลองกลับไปดูนะ เนี่ยตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้ ซึ่งตอนนี้มี new high เกินประมาณแถวๆนี้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าตอนที่เราวิเคราะห์ว่าตัวเนี้ย A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ของ flat ถูกไหมนะครับ ซึ่งขา C จบ impulse 5 1 2 3 4 5 ไปละนะครับ ถ้ามันจะเป็นกรณีที่ผมบอกว่าอะไรฮะ ตรงนี้เป็น A ใหญ่ ย่อมาเป็น B ใหญ่เพื่อขึ้น C ใหญ่ทำไมไม่เป็น 1 ย่อ 2 ไป 3 ล่ะ เพราะอะไร เพราะการย่อลงมาตัวนี้มันไม่ถึงอัตราส่วนอะไรฮะดีกรีของ wave 1นะครับ ฉะนั้นเลยถึงมองว่ารูปแบบตัวนี้อาจจะเป็นรูปแบบของอะไรฮะ ของรูปแบบของ non standard correction นั่นหมายความว่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็น A B C X double zigzag ละขอโทษฮะ เป็น zigzag ตัวที่ 1 นะครับ เชื่อมด้วยตัว x x ตัวเนี้ยน้อยกว่า 61.8%ของ zigzag ชุดแรกแสดงว่าเป็น small x wave และตัวนี้เป็นอะไร A ขึ้นอะไร B ถูกไหม ใน B ก็จะมีอะไร A เล็ก ชุดเนี้ย A เล็ก แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไร B เล็ก เพื่อไป C เล็ก เพื่อให้ทั้งหมดครบขึ้นอะไร B ใหญ่ตรงนี้ ของรูปแบบอะไรฮะ ของรูปแบบ double combination ก็คือ zigzag เชื่อมด้วย x บวกด้วยขึ้น flat ตัวนี้ เนาะตัวนี้ก็จะกลายเป็น A เป็น B B ก็จะมี A เล็ก A เล็กตัวนี้ แล้วก็ B เล็กที่เรากำลังนับอยู่นะขึ้น C เล็ก เพราะอะไร เพราะ B ที่ย่อลงมาตัวนี้มันไม่ถึงอัตราส่วนเศษ1ส่วน3เลย นะครับ แล้วไงต่อ แล้วจะมี C อีกรอบหนึ่ง นะครับ ซึ่ง C เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับขึ้น B อะว่า B rebound ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของ A ฉะนั้นเราจะ forecast ได้ว่า C ที่ลงมาจะลงมาลึกแค่ไหนนั่นเอง โอเคไหม อันนี้คือรูปแบบของ non standard correction นะครับ ฉะนั้นมี 3 กรณีหลักนะครับ อ่ะกรณีที่ 1 นะครับ อ่ะกรณีที่ 1 นะครับ กรณีที่ 1 ก็คือจบ wave 5 ไปแล้ว โดยที่ wave 4 ปรับตัวในรูปแบบของ triangle แล้วก็กำลังปรับ 1 เนี่ย 1 ใหญ่จบไปละ 1 ใหญ่ตรงนี้จบไปละ ย่อ 2 ใหญ่นะครับ โดยที่ 2 ใหญ่ปรับรูปแบบของ irregular flat โดย A วิ่งลงมา B rebound ขึ้นไปต้องไม่เกิน 1465 และต้องทำขา C ลงมาต้องทำต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของ A ตรงนี้นะ ต่ำกว่าจุด อ่ะ ขอโทษนะ ต่ำกว่าจุดสิ้นสุดของ A ก็คือ 1394 และต้องลงมาต่ำหรือเท่ากับอย่างน้อยนะ 1374 1376 เพื่อจะเป็น wave 2 ในกฎของดีกรีเศษ1ส่วน3ของ wave 1 นั่นเอง เพื่อเป็น wave 2 แล้วก็วิ่ง 3 ไปละ โอเคไหมนี่คือกรณีที่ 1 กรณีที่ 1 จะผิดก็ต่อเมื่ออะไรครับ ราคาวิ่งขึ้นไปเกิน 1463 เพราะถ้าเกิดราคาวิ่งขึ้นไปเกิน 1463 หรือฮะ ก็คือ wave อะไร wave 5 อะไร ยังไม่จบโดยปรับตัวแบบของ rising wedge นะครับ ก็คือราคาวิ่งขึ้นไปนั่นหมายความว่าทำขา E อยู่ เมื่อจบขา E ปุ๊บก็จะต้องมีการต่ำลงมาต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของคลื่นที่ 1 ก็คือต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของ A เล็กนั่นแหละ 1 2 3 4 5นี่แหละ หรือบางทีนับ A B C D E ก็ได้นะครับ เพราะรูปแบบของ rising wedge เป็นรูปแบบของ terminal impulse wave นั่นเอง รูปแบบนี้จะมีการปรับตัวค่อนข้างรุนแรงนะ มากกว่ารูปแบบของคลื่นที่1ชุดรูปแบบของกรณีที่ 1 นะครับ ก็คือ 1352 เป็นอย่างน้อยนะครับ ต่อไปกรณีที่ 3 คืออะไร คือราคาวิ่งไป new high ก็จริงอะ เนี่ยราคาวิ่งขึ้นเกินตัวนี้ก็จริง เกินก็จริงนะ แสดงว่ากรณีที่ 1 ตัดละ ใช่ไหมเกินก็จริงแล้วนะ ต่อไปถ้าเกินจริงแสดงว่าเข้าสู่กรณีที่ 2 น่าจะเป็นขา E ฉะนั้นขา E ต้องต่ำลงมากว่าจุดเริ่มต้นของคลื่นที่ 1 แต่ปรากฏว่ามันไม่ต่ำฮะ มันย่อลงมาแล้วมันก็ดีดขึ้นไปอีก เออ นั่นแสดงว่าอะไรฮะ ที่รับตรงนี้ 1 2 3 4 5 5 ตรงไหน ขอโทษนะฮะ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ มองว่าน่าจะเป็น 1 จริงๆแล้วเป็นแค่ A ปรับรูปแบบของคลื่น B แล้วก็ขึ้นคลื่น C ใหญ่ นะครับ ในรูปแบบของ non standard correction ของ double combination นะครับ ตรงนี้ฮะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น A แล้วที่เราปรับตัวนี้ก็คือเป็นปรับ B ขึ้น C ถูกไหม เพื่อเป็น B ใหญ่ แล้วก็ลงอะไร ลง C โอเคไหมครับ ก็คือตรงนี้ก็จะกลายเป็น A B C X ซิกแซกตัวที่ 1 เชื่อมด้วยคลื่น X แล้วก็ลง A ขึ้นไปเป็น B B ก็จะมี A เล็ก B เล็ก C เล็ก เป็น B ใหญ่ แล้วก็ลง C อีกรอบ เพื่อให้จบ wave 4 ในรูปแบบของขา C เนี่ย รูปแบบของอะไรฮะ Double Combination นั่นเอง โอเคไหม โอเคเนาะ ฉะนั้นเรามี 3 กรณีหลักๆนะครับ ฉะนั้นเราก็ค่อยๆตัดกรณีแต่ละกรณีไปก่อนตามเงื่อนไขนะครับ ตอนนี้เงื่อนไขที่ใกล้ที่สุดนะ ก็คือรูปแบบของกรณีที่ 1 นี่แหละ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ราคาวิ่งเกิน 1 1463 เนี่ย แสดงว่า เราจะตัดกรณี 1463 หรือ 1465 ก็จะตัดทิ้งไป แสดงว่า คลื่น2น่ะจะไม่ใช่รูปแบบของ irregular flat นั่นหมายความว่าคลื่น 5 ตัวนี้ยังไม่จบ โอเคไหม หรืออาจทั้งยวงเนี่ยกำลังจะปรับขึ้น B ก็ต่อเมื่อการย่อลงมาไม่ถึงอัตราส่วนเศษ1ส่วน3ของคลื่นที่ 1 นะครับ โอเคเนาะ ค่อยๆทำทีละ step ฮะ สร้างเงื่อนไขขึ้นมา โอเคนะครับ ในส่วนตัวผมก็มองนะ มองได้ว่ามี 3 กรณีอย่างตามที่วิเคราะห์ให้ฟังไปนะครับ พี่ๆคนไหน มีคำถามนะครับ หรือมีมุมมองที่จะเสริมเพิ่มเติม จุดไหนอย่างไรเนี่ย เราเอาทฤษฎีมาอิงแล้วมาอธิบาย มาเสนอแนะ มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคเนาะ หวังว่าวิดีโอชุดนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆนักลงทุนนะครับ ในวางแผนการเทรดเกี่ยวกับของดัชนี SET Index นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงวิดีโอชุดถัดไปเดี๋ยวเรามาเฉลยนะครับ แล้วก็มาดูว่าจุดที่ผมวิเคราะห์ผิดพลาด จุดที่ผมวิเคราะห์หน้าแตก วิเคราะห์ตรงตามทฤษฎีเป็นไปตามอนาคต มีข้อไหนอย่างไรบ้างเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ